พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทนายดวงรัตน์ครับทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธนะครับผมวันนี้ให้ความรู้กับการเขียนผิดนะครับผม บางคนนะครับผม เขียนผิดในสำนวนความหรือว่าเอกสารที่ยื่นต่อศาลนะครับผม วันนี้นะครับผม ตามมาตราที่ 46 แห่งวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผม บรรดากระบวนการพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาคดีนะครับการชี้ขาด ตัดสิน คดีแพ่งนะครับทั้งปวงซึ่งศาลนะครับเป็นผู้ทำนั้นนะครับผมให้ทำเป็นภาษาไทยนะครับผมวรรคสองนะครับบรรดาคำคู่ความและเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดที่คู่ความหรือศาลหรือ เจ้าพนักงานนะครับได้ทำขึ้นซึ่งประกอบในสำนวนของคดีนะครับ ให้เขียนเป็นหนังสือไทยและเขียนด้วยหมึกนะครับผมหรือพิมพ์ดีดหรือตีพิมพ์ ถ้าพิมพ์ตกนะครับผมที่ใดห้ามไม่ให้ขูดออกนะครับผม แต่ให้ขีดฆ่าเสียแล้วเขียนลงใหม่และลงลายมือชื่อ ไว้ที่ริมกระดาษนะครับผมถ้ามีข้อความตกเติมนะครับ ให้ผู้ ตกเติมลงลายมือชื่อและเขียนลายมือชื่อย่อไว้เป็นสำคัญนะครับผม ตามวรรคสามนะครับผม ถ้าต้นฉบับเอกสารหรือแผ่นกระดาษไม่ว่าอย่างใดที่ส่งต่อศาล ได้ทำขึ้นเป็นภาษาต่างประเทศนะครับ ให้ศาลนะครับผมสั่งคู่ความฝ่ายที่ส่งทำแปล ทั้งฉบับหรือเฉพาะบางส่วนที่สำคัญโดยมีคำรับรองยื่นมาเพื่อแนบ ต้นฉบับนะครับถ้าคู่ความฝ่ายใดหรือบุคคลใดที่มาศาลไม่เข้าใจภาษาไทยหรือ เป็นใบ้หรือหูหนวกนะครับและเขียนหนังสือไม่ได้ให้คู่ความฝ่ายที่เกี่ยวข้องจัดหาล่ามนะครับผม ตามมาตรา 46 เป็นกระบวนการพิจารณาของศาลท่านนะครับผม เกี่ยวกับ การเขียนคำผิดต่างๆนะครับผมท่านสามารถที่จะสามารถขีดค่า หรือว่าที่เซ็นชื่อตรงหัวกระดาษกำกับนะครับผม ไม่ต้องใช้ลิขิตหรือหมึกลบนะครับจากที่ให้ความรู้ไปเพื่อ ท่านนะครับสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการแก้ไขเอกสารในคำฟ้องคำให้การที่ ทนายความนะครับผมทนายความก็ดีหรือคนที่เป็นลูกความของทนายความก็ดีครับผม สามารถนำไปใช้ได้นะครับผม สุดท้ายนี้นะครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายวิถีพุทธครับขอกล่าวว่าท่านว่านะครับหากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความของเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ทนายความดร.เกียรติศักดิ์ ขออภัยครับผมทนายดวงรัตน์ทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับ